สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่เป็นเวลาเรียนรู้แผนไดโคเซอร์ โดยดิฉัน กาฟ้าประจำเมืองซอริงนะคะ
ไดโคเซอร์นี่มันที่ไหนล่ะ
เอ้ยคราวนี้เราจะรู้จักเรื่องป่าวงกตกันนะคะ
ค่ะค่ะค่ะป่าวงกตคืออะไรเหรอคะ
นั่นก็คือป่าที่ถ้าต้องเข้าไปแล้วจะหาทางออกพบค่ะ
แค่นี้ไม่ต้องอธิบายก็ได้นี่นา
ยังไงก็ตามถ้าหากเดินทางพบป่าแห่งนี้ควรหนีและไม่ควรเข้าใกล้นะคะเพราะว่าในป่านี้นอกจากจะออกไม่ได้แล้วยังมีโจรป่าอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะมีคำถาม
ถ้าหากเข้าไปในป่าแบบนี้ไม่ระวังความเป็นไปได้ที่จะหาทางออกไม่พบ แต่ถ้ารู้จักวางแผนก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะ
ไม่เห็นเข้าใจฟังอยู่หรือเปล่า เรานี่อุตส่าห์พูดตั้งนานอธิบายเรื่องป่าไม่เห็นจะเข้าใจไม่เห็นจะได้เรื่องเลยแย่จริงๆบ้าที่สุด
ยังไงก็ตามทุกท่านก็ควรระวังป่าวงกตเอาไว้ให้ดีด้วยนะคะ
ต้องรีบทำให้สำเร็จ
Ragnarok the Movie
目覚める前に見た夢はきっと叶うから決して忘れないで。過ぎてく時の切れ端に私の居場所を探す日々はもう必要ない。雲の形映すシルエット、遠く遠く探し続けた色、夢に見た Promise Land。We are the stars 光る矢のように You are the stars 絶えることのない力、闇を抜けた先に広がるパノラマ We are journey to the stars。
ตอนชีวิตที่ไม่มีความสุขมากที่สุด
นี่พวกเธอน่ะเดี๋ยวให้เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม จะได้ออกไปจากป่านี้สักทีหนึ่งไง
ก็ตรงเนี้ยเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นี่เองนะ
ถ้าอย่างนั้น หนึ่งรอบไม่สิ อาจจะหลายรอบแล้วก็ได้
ฮะ งั้นพวกเราก็วนกลับมาที่เดิมทุกครั้งเลยนะสิ
ฮะหมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปหมุนไปหมุนมา
โกหกนะ
ไม่ค่ะเป็นความจริง
ไม่นะเดินมาตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะฉันโอ๊ยเมื่อยจังเลยอ่ะ
ยูฟ้า
จากนี้ไปก็ฝากด้วยนะ
ฮะ
อ้าวพยายามเข้ากันแล้วกัน
เฮ้ยโอ้ย หมดแรง
ว้าวลัคกี้ลัคกี้
ลัคกี้ทีฉัน
นี่โรฮันต้องแบกของแบบนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างเหรอ
โทษถามได้รู้แต่ว่ามันหนักก็เท่านั้นเองแหละ
เท่านั้นเองจริงๆอะเหรอ
มันก็แค่นั้นแหละ
มันเป็นยังไงล่ะ
เรื่องนั้นฉันรู้ดี ไม่ ลำบากเลยจะไม่ไหวแล้ว
โรฮันแต่ไม่เป็นไรนะฮิว
ฮะเดี๋ยว
ว้า
แรงดีแรงดีไม่มีถอย
ลักกี้ลักกี้ ฮะ ฮิว
เติมพลังชาร์จแบตไปต่อ
ว้าลักกี้ ฮะ ฮิว ว้าลักกี้ ฮิ
เดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติม
ว ว้าวฮิว โรฮันสู้ตายนะ
โอ้ย
อยู่แล้ว
ทางไหนต่อล่ะ เฮ้ยมันก็แถวๆนี้นี่นาหรือว่าเราจำทางผิดซะแล้วเนี่ย
อะไรนะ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 อาสาเป็นคนนำทางเองไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เอาอย่างนี้นะฉันจะเป็นไกด์นำให้เองก็แล้วกัน
แต่ว่าที่นี่เป็นป่าวงกตนะผ่านไปทางนี้มันจะดีเหรอ
นั่นสิถ้าเข้าไปแล้วก็ไม่มีทางออกด้วย
ที่ต้องเป็นห่วงหรอกนะยายเปียกเอ้ยฉันเองเนี่ยเคยผ่านป่าวงกตที่มาหลายครั้งแล้ว ป่าแค่นี้สบายมากเอาล่ะไปกันเถอะฉันจะนำทางเองนะ ทำอะไรอยู่เร็วๆเข้าสิ
เฮ้ย ไม่เชื่อคำพูดคนคนนั้นไม่ต้องเข้ามาในป่านี้ก็สบายอยู่แล้ววะโธ่เอ้ย
ไม่ใช่ความผิดของคุณจูเดีย ป่านี้ไม่ยอมให้ใครผ่านได้ง่ายๆหรอกเวลาแบบนี้ เรารีบหาทางออกจากป่ากันไม่ดีกว่าเหรอ
ป่าวงกตเป็นทางวงกตคงจะหาทางออกไปไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ
เอ๊ะ สองคนนั้น
ตีกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ถ้าจำไม่ผิดก็ต้องแถวๆนี้นี่นะ
ฮะ
เฮ้ยปวดขาจังเลยปวดจริงๆนี่โรฮันนวดขาให้หน่อยสิ
อะไรเล่าทำไมต้องเป็นชั้นนวดด้วยอ่ะ
นี่โรฮัน
โถ่เอ้ยรู้แล้วละเด้อโอ้โหเจ็บเปล่า
อ้าวโรฮันอย่านอนสิ โรฮันนวดขาให้ฉันก่อนนวดก่อนนวดก่อนบอกว่าให้มานวดก่อนยังไงเล่า
はいはいはいと。
ให้ตายสิอิรุก้ายังเกลียดหนอนเหมือนเดิมเลยนะ ถึงเวลาจะเปลี่ยนไปก็ยังเหมือนเดิมเลยอ่ะ อิรุก้าน่ะ อิรุก้านอนเถอะนะฉันจะเป็นคนเฝ้ายามเอง
ธรรมดาของหมอนั่น
นี่อิรุก้ามันเป็นโชคชะตา ในวันนั้นน่ะอิรุก้ามาช่วยฉันเอาไว้พอดีเลยละ และเราก็ได้เดินทางร่วมกันด้วย สำเร็จ ไม่ดีเลยแฮะ ลูกธนูหมดซะแล้วอ่ะ ฟาลคอนกลับมานี่เร็ว ในตอนนั้นฉันไม่ได้ฟาลคอนมาใหม่ๆจากหมู่บ้านกำลังฝึกให้เขาบิน มันเป็นชีวิตของฮันเตอร์ที่ต้องท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ ทำไมทางนี้มันแปลกๆจังเลยนะ ฮะ เจ้านั่น พวกหมาป่านี่ เอาละฟาลคอน จัดการมันเลยอุ๊ยฮะ เสียใจด้วยนะ มันก็แค่บังเอิญเท่านั้นแหละนะ ฝากด้วยนะฟาลคอน ดีมากอีกครั้งหนึ่งฟาลคอน เฮ้ยฟาลคอน ฟาลคอน ฟาลคอนบาดเจ็บอย่างนั้นเหรอ ไหนตรงไหนขอฉันดูหน่อยสิ โอ้ พอฟาลคอนเจ็บฉันก็นึกขึ้นมาได้ เพียงแต่ฉันไม่คิดว่ามันจะหมายถึงฟาลคอนและเกิดขึ้นเร็วแบบนั้น การ์ดใบนั้นบอกว่า จะต้องมีเรื่องเสียใจ หมายถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดและมีค่าที่สุด ฉันเชื่อคำทำนายมาตลอดเลยอะ ฟาลคอนอดทนไว้นะ ทำไมไม่มียาซะด้วยสิ ฮะใช่เพราะฉันคนเดียวฉันไม่ดีเองอะ นายเป็นใครอะ นายมาทำอะไรที่นี่ฮะ
ไหนขอดูสิ
เดี๋ยวก่อน
บาดแผลเนี่ยไม่ถึงกับเสียชีวิตหรอก
ฮะ เฮ้ยนายทำอะไรของนายอะนั่นมันกับดักของฉันนะทำได้ไงอะ
ป่านี้ไม่ใช่ที่อยู่ของพวกเรา เราต้องออกไปจากที่นี่โดยเร็ว ทางที่ดีควรจะกลับไปเมืองฮันเตอร์
พูดบ้าอะไรถอยออกไปเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยนายเป็นใครกันแน่บอกมาเร็ว จำเอาไว้เลยนะ ฉันไม่มีทางจะออกไปจากป่านี้แน่นอน คนอะไรก็ไม่รู้สิ ต้องขอแรงนายทุกทีเลยอ่ะฝากด้วยนะ ฝากด้วย ถ้าเป็นอิลูก้าแล้วก็หมดห่วงเลย อำนาจของป่าวงกตทำอะไรไม่ได้ อ้าว วันนี้อากาศสดชื่นจังเลย อ๋อนี่มันอะไรกันน่ะเมื่อคืนเห็นหลับอยู่ดีๆทำไมยังง่วงอยู่ล่ะ หมายความว่าพวกนายแอบฟังเรื่องของฉันล่ะสิใช่ไหมะ ให้ตายสิแบบนี้แย่ชะมัดเลยอ่ะ เรื่องของฉันยังไม่ทันจะจบหรอกนะ
นั้นยังไม่จบอีกเหรอ
ยังไม่ต่ออีกเหรอเล่าเลยเล่าเลย หืม
อ๋อ
นะเล่าเถอะนะช่วยไม่ได้นะ อย่าไปเล่าให้ใครฟังล่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้อะสิ และหลังจากวันนั้น ฉันก็อยู่คนเดียวมาโดยตลอด อีกแล้ววนกลับมาที่เดิมอีกแล้วเหรอเนี่ย เข้าใจแล้วล่ะ เอาล่ะไปเลย ดีมากไม่เป็นไรแล้วนะ โชคดีไปนะฟาลคอน ตอนที่นั่งมองฟาลคอนอยู่บนท้องฟ้า แต่ว่าฉันเอง ก็คิดได้เรื่องนึง ว่าลืมถามชื่อคนคนนั้นไป อยากจะพบเขาอีกอยากจะพบอีก
ป่านี้ไม่ใช่เป็นที่อยู่ของพวกเรานะ เราต้องออกไปจากนี่โดยเร็ว
เฮ้ยถึงเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เรื่องของคนคนนั้นฉันก็ไม่เคยลืมเลยอะ
<laughs> ไป
เฮ้ย พวกแกเป็นใครอะ
เห็นหน้าก็น่าจะรู้ว่าเป็นโจรแน่ๆแบบเนี้ย
เฮ้ยถ้าเข้ามาแล้วก็ฉันจะยิงนะ
ท้าทาย
ฮะ
ท้าทาย เป็นไง
คนคนนั้นเป็นหัวหน้าโจรป่าของป่าแห่งนี้ แกเป็นใครกันแน่
แม่พี่เล่ามุกอะไรขำจัง
เดี๋ยว
<laughs>
แม่ยังไม่ทันได้ปล่อยมุกเลยขำกันแล้ว
ใช่เลย
รู้สึกจะประจบกันเหลือเกิน
<laughs> อืม
อะไรเสียเขย่ารู้สึกตัวแล้วเหรอ
อะไร อืม
พวกแก ออกไปข้างนอกก่อน
ครับพี่
ไงจ้าน้องสาว ได้อยู่กันแค่สองคนแล้วนะ ไม่ต้องหนีขนาดนั้นก็ได้ นี่ เห็นฉันเป็นยังไงบ้างหล่อไหม งั้นก็ได้เดี๋ยวฉันจะแก้เชือกให้กันแล้วกันแต่ว่าเธอก็จะต้องเป็นของฉัน แต่ว่าการขืนใจผู้หญิงเป็นการกระทำที่หยาบคายที่สุดซึ่งฉันไม่ต้องการจะทำเรื่องไม่ดีแบบนี้แต่มันก็ช่วยไม่ได้ แต่เพื่อเมียของฉันมาฉลองกันเถอะ
เจ้าโจรป่าปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะ ฉันจะไม่ยอมเป็นเมียแกเป็นอันขาดเลยเข้าใจไหม
เฮ้ยจ้าว่าไงนะฮะ
ถ้าแกทำอะไรฉันแม้แต่นิดเดียวแล้วก็รับรองได้เลยว่าฉันไม่มีทางยกโทษให้แกตลอดชีวิตของฉันเลยละคอยดูสิ
นั่นน่ะคิดว่าฉันกลัวคำขู่ของเธอนักหรือไง
เฮ้ย
ยายผู้หญิงคนนี้ จับยิ้วเลย หน้าตาจิ้มลิ้ม โอ้โหสายตาคมกริบน่ารักจังเลย
หอ
สรุปตกลงเธอคือเมียของฉัน มาฉลองกันก่อน สรุปเลย
เดี๋ยวก่อนสิ
ว้า เดี๋ยวทำไมได้เวลาแล้วเรามาหาความสุขด้วยกันจะไม่ดีกว่าเหรอฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีวันยอมแกหรอกนะ คิดจะทำอะไรของแกฮะทำได้อยู่ฝ่ายเดียวหรือยังไงกันอะ
โยย โอ้โหแรงดีเหลือเกินนะน้องสาวแบบนี้ค่อยเหมาะกับตำแหน่งหน่อยนึง
ไม่มีทางหรอก ดูนุ่งกางเกงเข้า
<laughs> ปากเก่งจริงๆยังไงเธอก็ต้องเป็นเมียฉันพรุ่งนี้เช้าแต่งงานกันเลยดีไหมล่ะฮะสรุป
ฉันขอตายซะดีกว่า
ฮะ
ให้แต่งงานกับผู้ชายหน้าตาแบบแกขอตายดีกว่า
อยากตายเหรอ ได้เลย
ฮะ
เธออยากตายจากฉันนักใช่ไหม ไม่ว่าจะผู้หญิงคนที่97 98 99ก็พูดอย่างเธอทุกคนเลยทีเดียว ขนาดคนที่100แล้วฉันยังหาไม่ได้เลย หน้าตาอย่างฉันนี่มันเป็นยังไงถึงแต่งงานด้วยไม่ได้เป็นอัปลักษณ์นักหรือไง
เฮ้ยบ้าที่สุดเลยพระอะไรอยู่ได้อะ ถึงตายยังไงฉันก็ไม่มีทางไปแต่งงานกับคนอย่างแกเป็นอันขาด คนอย่างแกน่ะฉันเกลียดที่สุด
ว่าไงนะ เฮ้ยน้องสาว ฉันมีทางเลือกให้สองทางแต่งงานกับฉันหรือยอมตาย เลือกเอาฮะเลือกเอาเลย
แน่นอนฉันไม่แต่งอยู่แล้ว
จะเอาอย่างนั้นเหรอเข้าใจแล้วความหวังของเธอหมดลงแล้วนะ ขอโทษด้วยเป็นความผิดของเธอเองนะ น้องสาวนักล่าใจแข็งลาก่อน เห็นไหมล่ะข้างล่างนั่นน่ะ มันกำลังหิวเลยทีเดียว <laughs> ดูเหมือนพวกหมาป่าอยากเล่นกับน้องสาวแล้ว มั่นใจนะ ว่าไม่ตกลงจะแต่งกับฉัน
ฉันตัดสินใจแล้วไม่มีทางเปลี่ยนใจ
เอาได้เลยลาก่อนลงไปเลย ยางห้อยไว้ก่อนให้หวาดเสียวเล่น เฮ้อไงน้องสาวยอมแพ้หรือยังเริ่มเป็นห่วงชีวิตตัวเองขึ้นบ้างหรือยัง
ใครจะยอมแต่งงานกับคนอย่างแกได้เล่า
ถ้าแบบนี้เป็นยังไง
โอ้
หย่อนลงไปอีกนิดนึง
ยเนี่ย ฟาลคอน
อ้าว
ฟาลคอน
โอ้อย่างนี้ต้องเจอ หยุดที่นี่อะไรนะ แกเป็นใครไม่ทราบ จัดการกับหมอนั่นไล่ไปพ้นเลย
รับได้เลย
เฮ้ย จ้า จ้า เก่งนักใช่ไหมกา เฮ้ย โอ้ย
ฟาลคอน ฉันดีใจจนบอกไม่ถูกเลยอะ เรื่องมันก็จบเท่านี้แหละจ้ะ ทางออกจริงๆมันก็อยู่ตรงนี้นี่เอง
เฮ้ยรอด้วยสิครับ
รอด้วย
สำเร็จออกได้แล้ว
สำเร็จ
やっとだよ。
โชคชะตา แน่นอนอิรุก้าก็คือโชคชะตาของเรานั่นเอง
なくした強さ取り戻す手段さえ見つけられずに大きな空の下で輝く緑のゆりかごは止まることのないメリーゴーランド。この世のどんなほど強い大切な宝物、終わりのない旅は明日へ続いてる。
โคทรินค่ะ ทาคิสกับทุกคนเดินทางในทะเลทราย แต่ว่า ตอนต่อไปการทำเพื่อสิ่งที่เชื่อ ถ้างั้นพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ